นั่นเลยพี่
นี่ ผมว่าดูฉ่ำมากเลยนะอ๋อแบบนี้ครับ
จ้า
อืม คงจะมันมากเลย
จ้ะ
นะ
เราทำให้ตัวต่อตัวจ้ะข้าวเหนียวโลมะพร้าวโลนึง
ครับ ข้าวเหนียวโลนึงมะพร้าวโลนึง
จ้า เอาแกไปให้แมวออกแล้ว
อืม ครับ ครับก็มานั่งพักนานพอสมควรนะครับตอนนี้ก็ย่ำเย็นแล้วนะประมาณสี่โมงเย็นละ พอดีก็จะมารอดูได้ว่าป้าเขามาขายมะม่วงหรือเปล่านะครับ เนี่ยข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะเพราะว่าเคยมาเที่ยวที่วัดโคกดอกไม้อ่ะ แล้วป้าเขาขายอ่ะบ้านป้าเขาอยู่ตรงนั้น
ครับพี่
แล้ววันนี้ป้าเขามาขายไหมอ่ะ
มามาพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไป
พี่ป้าชื่ออะไรนะ รู้จักชื่อป้าปะ
ลืมชื่อกันพี่
อยู่ตรงตรงวัดร้างอ่ะวัดโคกดอกไม้อ่ะที่ผมเคยพามาเที่ยวก่อนหน้านี้ นะเดี๋ยวผมจะลองไป ชิมนะวันนี้นะ เพราะว่าอร่อยมากครับป้าเขาขายแค่ฤดูช่วงเนี้ยช่วง ฤดูกาลของมันอ่ะนะไม่ได้ขายประจำใช่ไหมนนท์
ครับ ใช่พี่
อ๋อ
ถ่ายแค่ช่วงฤดูกาล
ถ้าเกิดว่าจะดูเกี่ยวกับการท่องเที่ยววัดร้างสามารถดูอีกช่องหนึ่งนะครับช่อง FaithThaiStory นะผมมีสองช่อง
ครับ
นะก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะลงที่ช่อง LoveThaiVariety นะครับไปชิมมะม่วงกันครับ
ไปพี่ดูดิ
ชิมมะม่วงป่านะครับ
โธ่จะไปถามหลานต้องสารหลาน
ร้านนี้ครับใกล้บ้านนนท์เลย
นั่นเลยพี่
นี่ นนท์กินป่ะเนี่ย
อะไรพี่
กินไหม
พี่คิดว่าอิ่ม
<laughs>
แถวนี้แหละพี่ ไปดูพาพี่ตั้มกับไปถ่ายคลิปมา
แต่
กินคนเดียวป้า
จ๋า มีข้าวเหนียวจานหนึ่ง
ครับอืมคนเดียวดูนะน่าอร่อยมากครับ
จ้า ตายเลย
ป้าขายแค่ช่วงนี้ใช่ไหม
จ้าช่วงหน้าข้าวเหนียวเนี่ยหมดหน้ามะม่วงก็หยุดลูก
หยุดเลยเลยครับป้าอ๋อ
จ้า
ป้าชื่ออะไรนะครับป้า
ชื่อ
<laughs>
ชื่อป้าตุ่มจ้า
ป้าตุ่มวัดตรงวัดโคกดอกไม้นะครับ
จ้า จ้า
นะเดี๋ยวเอาเอาให้ผมหน่อยครับเอา กินแค่คนเดียวอ่ะ
สามสิบบาทพอ
อ่าครับครับ
จ้าเจ็ดสิบปีอายุเท่าไหร่อายุหกสิบ
<laughs>
จะโกหกเข้าไปไหม
ผมว่าดูฉ่ำมากเลยนะอ๋อแบบนี้ครับ
จ้า
อืม คงจะมันมากเลย
จ้ะ
นะ
เราทำให้ตัวต่อตัวจ้ะข้าวเหนียวโลมะพร้าวโลนึง
ครับ ข้าวเหนียวโลนึงมะพร้าวโลนึง
จ้า
อืม
เอาแกไปให้แมวออกแล้ว
ครับ มะม่วงสักลูก
ได้ได้ได้ นั่นแหละลูกนั้นแหละ
มีหวานเจี๊ยบไปนะครับเนี่ย
อ่าดูสีก็รู้ <laughs> น้ำดอกไม้
อืมน้ำดอกไม้
เอายี่สิบห้าบาทมะม่วงนี้ครึ่งโลไม่ถึงครึ่งโลเอาแค่นั้นแหละ
เอาให้ผมด้วยให้ผมหมดนี่นะ
แบงค์แบงค์ร้อยแบงค์ร้อยอ่ะอ่า
<laughs>
ครับ
นี่ค่ะ เป็นห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าบาทนะครับนี่ครับนี่
จ้าค่ะ สิบห้าหกสิบ
วันนี้อ้วนไปก่อนไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็หมดหน้าแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก็หมดหน้าแล้วนะครับ
จ้า
ซื้อมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ หมดนี่ห้าสิบห้าบาทกินคนเดียวครับหนนไม่กิน
ไม่ไหวพี่
<laughs> อ่ะ ชิมครับวันนี้ชิมชิมวันนี้กินล้วนๆจะกินแล้วนะครับก็มี มีข้าวเหนียวมะม่วงครับร้าน ป้าตุ่มใช่ไหม ป้าตุ่มนะป้าตุ่ม ที่ตำบลบางคู อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะขายเฉพาะช่วงที่เป็นหน้ามะม่วง อยู่ตรงวัดร้างวัดโคกดอกไม้ถ้าเกิดมาดูคลิปก็ดูคลิปที่ช่อง FaithThaiStory นะครับ มะม่วงหนึ่งลูกครับ หมดเนี่ยห้าสิบห้าบาท นะ ปอกมะม่วงแล้วครับ ข้าวเหนียวยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะทำมาใหม่ๆครับ
เมียปิดไอ้สามีแฟน สามีปิด ปิดปากแต่เมียปิดเปิดปากเลย
โอ้รู้สึกมะม่วงลูกใหญ่มากเลยเต็มจานแล้ว ข้าวเหนียวนะครับ เอาเท่านี้ก่อน ข้าวเหนียวแบบประมาณว่าโอ้โหเมื่อกี้ป้าเขาบอกว่าข้าวเหนียวหนึ่งโล มะพร้าวด้วยใช่ไหม
ใช่พี่ ก็เท่ากัน
หนึ่งตอนหนึ่งเลยนะครับ
ตอนหนึ่ง
แล้วก็มีน้ำกะทินี่อีก เฮ้ยเมื่อกี้ตำรวจไล่กวดเลย
เรามาที่
แบบนี้รอดไหมแบบนี้รอดไหม
ไม่รอดหรอกพี่ ไปไหนไม่ได้หรอก
นี่ครับ ที่จริงแล้วเหลือเหลือข้าวเหนียวอีกนะ นี่ใส่เพราะว่ามันล้นนะครับนี่ครับ
ไม่ไหวแล้วพี่
ครับนี่ครับ ฉ่ำๆครับฉ่ำๆ ร้านป้าตุ่มเขาไม่ได้เปิด ประจำอยู่แล้วเพราะว่าเปิดแค่ช่วงฤดูฤดูกาลนี้นะ นี่ฮะ อืม นนท์กินบ่อยปะ
บ่อยอยู่พี่ตอนหลังต้องซา ไม่ไหว
<laughs> แต่อร่อยจริงนะ
อร่อยอร่อยพี่ <laughs>
คือแบบ อือ เฮ้ยมะม่วงก็สุดยอด เฮ้ยมะม่วงบ้านบ้านแกสุดยอดเลยนะเนี่ยมัน หวาน
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้ แล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ยโอ้โหแบบจัดเต็มอ่ะ ข้าวเหนียวเนี่ยซื้อมาสามสิบบาทนะ อืม สุดยอดเลยอ่ะ ร้อนๆอยู่ด้วย แล้วขายหมดทุกวันอ่ะ อืม นนกินมากไม่ได้นั้นกินช่วยด้วย ไปใส่กับมะม่วง นะโอเคนะ
โอเค
<laughs> คือคือวันนี้กินเยอะแล้วนะ <laughs> คือ
พี่
ไม่ไหว
น้ำหนักให้ผมอีกแล้ว
อร่อยจริง
อร่อยอร่อยจริงพี่
อร่อยจริง
ทำไม แต่ไม่อยากกินเยอะไม่ไหว
อืม อืม อืม
ไม่ได้
อร่อยที่สุดในท่าวุ้งป่ะเนี่ย
ถูกต้อง
ไม่ท่าวุ้งอำเภอมันใหญ่อยู่
แต่มันใหญ่จัดแต่ทำมาที่ก็มีที่เนี่ยพี่ผมว่าอร่อยสุดแล้ว
อืม อร่อยจริง
ขนาดขายในซอยยังหมดทุกวันเลย
อืม คือป้าเขาขายในซอยเนี้ย หมดทุกวันอ่ะกะละมังหนึ่งหมดทุกวัน ขายก็เย็นแล้วนะสี่โมงเย็นอ่ะ อืม อุ้มอร่อยจริง โคตรอร่อย
แล้ววันนี้กินอะไรเข้าไปแล้วบ้าง
โอ้วันนี้มีแต่ของหวานๆอ่ะ วันนี้ทั้งวันเลย
กินแต่ของ
ที่จริงแล้วมะม่วงครึ่งลูกก็พอนะแต่ปรากฏว่านี่กินแล้วก็ต้องกินให้หมดเพราะว่าห้ามกินด้วยกันนะครับช่วงนี้ <laughs> ไวรัสโคโรนา
โคนา
แต่บ้านนนท์อ่ะมีปลูกต้นมะม่วงมะม่วงมันร่วงเยอะ มะม่วงกินทุกวันมะม่วงสุกอ่ะ
กินไม่ไหวเลย ที่หลังบ้านเป็นสวนม่วงเป็นหนัก
อร่อยจริงอร่อยจริง
ว่า ไปเดี๋ยวแม่พาไปหลังบ้านก็ได้ น้ำไม่ต้องขายแล้วนะถ้าทำไม่เสร็จ
หมดแล้วครับ อร่อยมาก วันนี้ข้าวเย็นไม่ต้อง เพราะว่าวันนี้นะ กินขนมคุกกี้ ขนมเค้ก สองถุงคุกกี้อีกหนึ่ง ข้าวเหนียวมะม่วงอีก พลังงานจัดเต็ม อร่อยจริงๆ ถ้าเกิดว่าแวะผ่านมาเที่ยววัดวัดเสือ พระพยคารามอ่ะตำบลบางคูอ่ะ แวะเลยนะ ช่วงนี้นะ เฉพาะช่วงหน้ามะม่วง ป้าตุ่มป้าตุ่ม สุดยอดป้าตุ่มวัด ดอกไม้ ท่าวุ้ง อร่อยครับ นะ แนะนำครับ